สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้นะคะมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขกับป้าพูนนะคะ เพราะว่า ปกตินะคะจะไม่ค่อยได้ถ่ายป้าพูนนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะไม่ฝันนะคะเพิ่นจะไม่ค่อยฝัน แต่ว่างวดนี้ป้าพูนฝันแล้ว และฝันดีมากๆด้วยนะคะท่านผู้ชมฝันดีมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าป้าพูนนี่ก็ ถือเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ถ้าได้ฝันแล้วก็ฝันแม่นอยู่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเป็นป้าฝันแม่นอีกท่านหนึ่งเลยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดมิน ก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามตัวเลขพร้อมๆกัน ไปกันเลยค่ะ ไปฟังชัดๆจากปากของป้าพูนกันค่ะ
สวัสดีครับป้ากับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้ยเขาก็จื้อได้ครับพูดมาบอกขึ้นก็จื้อบ่ได้ว่า ว่าให้ไปถามคุณป้าแบกนั้นฝันเห็นกล้วยเนี่ยว่าซั่นเอาคือว่าจะเป็นป้าอ๋อยว่าฝันเห็นกล้วยเลี้ยงสไลด์สาย เมื่อคืนไปคือมาโอ้งวดที่ผ่านมาว่าพูดว่ามีคนแบกกล้วยมาให้โอ้จำได้ละจำได้ละ
เพิ่นว่าผู้ชายเขาแบกกล้วยมาให้เขามาว่างกล้วยเครือบักง่าวเลย ที่บอกพอเทื่องไปกล้วยเครือบักง่าวลากขี้ดินมาเขาแบกแล้วเขามาพงต่อหน้าป้ากะตีผู้ชายเป็นหา
แมน เนาะ
กล้วยกะ
แม่นที่ป้าบอกนี่แม่นอีหลีกล้วยมันก็เก่าอยู่แล้ว
เก้า แต่มันออกคู่หน้า มันออกคู่หน้าป้าก็ซื้ออยู่ของป้ามันเป็นคู่ถ่ายไม่บ่ได้
มันก็จะเป็นหยังมันหาเก้าเก้าหามันก็ตรงเลขสามตัวนั่นตัวเนาะหางลอตเตอรี่เนาะ
มาได้ ไม่ใช่อัน มันออกหนึ่ง มันออก591
591
591สุนันทั้งคู่น่ะบัดนี้เลขท้ายสองตัวน่ะมันออกโอ้เลขท้ายคู่ท้ายนี่ มันออก419ป้าได้อยู่สองใบ
419
เออ ป้าก็ได้สองใบเพราะเรื่องเขาอันนี้มางวด 59นี่ก็บ่ได้มาหากันเห็นบ่
มัน ลงแต้มหนึ่งเนาะ
งวด59 นะครับ
ถึงว่าเขาเจ้ามาถามหาป่า
เขาเต็มได้ทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ป้าได้59มาตัวเดียวก็บอกพอเทื่องไปอยู่เด้ว่าไปเอาน้ำอัน สารวันน่ะ
ผู้หนึ่งครับท่านผู้ชมสร้าง ฝันดีกันแน่นอนครับ
งวดวังหัน
<laughs> ฝันว่าจังไหนป้างวดนี้ป้า
งวดนี่ บ่ฝันแล้ว ฝันเห็นยายเฒ่า
ฝันเห็นยายเฒ่า
ฝันเห็นแม่น่ะยายเฒ่าพอเราเสียไปว่าปีที่แล้วนั่นแหละ ฝันว่าเราตายคือกันนั่นแหละ
ครับ
วันนี้พอดีเมื่อคืนนี่นู่นผลมาฝันอีกลูกชายมาฝันอีกฝันเห็นเล่าว่าเราตายคือกัน
อ๋อ
เอ้าเพิ่นว่า ฝันว่าแม่บอกว่ายายตายเลยเด้อเพิ่นว่าไปเมียนจัดงานเพิ่นว่า เพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นมาว่าแม่ฟัง แล้วว่าก็บ่ฝันแท้ก็ยายเฒ่าก็ อายุเราช่วงเราตายก็ 91 มันก็ออก19ทั้งวันนั้น
91 อ๋องวดนี้ก็บ่แน่ได้งวดนี้ก็
ปีกาย ปีใหม่ ปีใหม่เราเสีย เราเสียวันที่25บัดนี้ เอาเราออกปลานั่น วันที่ 28มันออก28ข้างบนข้างล่าง19
ครับ อืม อืม
ล้านก็ได้เป็นพันเพิ่นได้สุดน่ะ ปีกายน่ะปีที่แล้วกำลังถึงขวบแล้วหันปีใหม่ แม่
มันฮอดขวบแล้วมันสิมา91บ่จักปีนี้เนาะ
บ่ฮู้แล้ว ก็มาฝันเห็นลาว พ่อใหญ่อยู่เฮือนพ่อใหญ่แย้มเพิ่นก็ฝัน ได้กินแต่ข้าวก็ฝันเห็นแม่ใหญ่คือกัน
ของลุงแหยมน่ะมัน791เนาะ
แม่นแต่91 ก็อายุยาย
791 แม่นก็เป็นอายุของคุณยายของแม่ประพูนคือเก่าครับท่านผู้ชม
แม่น แม่นเราก็ว่าเราว่าเราฝันดีเลยเมื่อคืนก็ฝันได้กินแต่ข้าวแล้วว่า
อ๋อ
บ่ซื้อเลขคือสิได้กินแท้ยังเว้าเราอยู่
ของลุงแย้มนี่หนูคิดว่าอาจจะเป็นเหมือนในแนวแบบว่ามาย่ำ
มาย้ำเนาะเพราะเพิ่นให้ตัวเลขมาแล้ว
มีกินข้าวแล้วก็มี
เออ
ที่ว่า
ก็ฝันเห็นยายก็ยายก็91อยู่แหละ
แม่นค่ะหนูคิดว่าอาจจะมาย้ำอาจจะมาย้ำเลขของพ่อแย้มที่เพิ่นฝันก่อนหน้านั้นก็คือ791เพราะว่าอายุของคุณยายก็91อาจจะมาย้ำเลขตัว 91 ก็ได้
อาสิมาย้ำ แม่น สิมาย้ำเลขเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นได้อยากได้กินเนาะเอมินใดเนาะแม่น
ก็บ่แน่แหละ
แม่นได้อยากได้กินคุณ
แม่น
ได้กินน่ะ
ยายฝันฮอดคุณยายนำ
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมบ้านเลขที่เด้อท่านผู้ชมบ้านเลขที่คุณยายตัวใดก็ป้า
148
148เนาะ148อายุเพิ่น91ครับผม
แต่ป้าตัดเลยได้ป้าบ่เอา
โอ้ป้าบอกเลยบ้านเลขที่แม่นบ่
ป้าว่า4มันดับ
โอ้อ้าวป้
เลข 4ของป้าดับป้าสิบ่ซื้อติด4ป้าบ่ซื้อเลย
าพูดว่า4ดับเด้อครับท่านผู้ชม
ก็ของป้ามันดับเนาะมันบ่เคยมางวดที่แล้วมันก็ดับ4คือกัน
แสดงว่าคันให้เน้นก็ยังเน้น91 เนาะ
เน้น 91แต่ว่าเลขป้าพูดเองป้ารูด5
รูด5
แม่น
ว่าส่วนตัวเขาบอกพูดนี่มีอยู่แล้วแม่นบ่ตัวเลขเขาบอกพูด
53 มัก53
เอามาแต่ไส
เอาในใจ
ฮะ
บ่บอกเอาในใจลองเบิ่งมัน
<laughs>
เอาในใจลองเบิ่งลองเบิ่งงวดนี่
คำนวณหรือว่าจังได
ฮะ
อาจ
คำนวณหรือว่าจังได
บอกได้บ่ว่าพูดว่า
เลขคำนวณเลขคำนวณ
โอ้เป็นเลขคำนวณ
อ๋อ
เป็นเลขคำนวณค่ะมันเป็นงวดแรกเลยบ่บอกนะ
บ่แม่นฝันเนาะบ่
ครับมันเป็นการคำนวณของประพูนครับผมแต่ว่ากำลังเทื่อกับคำนวณกับเขาอีดีเด้อประพูนก็ได้บ่แม่นบ่อ๋อครับท่านผู้ชม
ลองเบิ่ง แต่ว่าคำนวณสูตรอันของหลานมันได้3
โอ้
แต่ของป้าเองได้
ของ
08 083
ครับ
ตัวธรรมดาบางหันมันได้2มันก็เข้าอยู่ได้
โอ้ของคุณหมอนั่นจะได้
มันได้ 29
งวดนี้ให้เลขเมื่อยเป็น 3
ได้ 3 แม่น ของป้าตัวตรงก็คือ
ครับ
083ถ้าจับคู่ให้ก็คืออัน83 85มันมี 84 คือบ่เอาป้าตัด
83 85 83 85 53 91ก็มีส่ำนี้เนาะบ่หลายเนาะ
แม่นก็เหลือ2 แม่น91ก็คือของคุณยายฝันว่ายายตาย
ครับ
อื
ป้าก็ซื้อแต่นี่
ม
แต่ว่าป้าก็ซื้อนักคือ85โอ้อันคือ 53 แม่น
คือ 53
แค่นั้นบ่ได้ซื้อนะ แต่เก่า
53 53นี่ตรงกับเลขว่าอ๋อยเด้
แม่น
อ๋อยเพิ่นฝัน
แต่ว่าบอกเพิ่นก่อนเพิ่นอันนี้ได้มื้อรุ่นมาเพิ่นก็ฝันป้าเพราะว่าป้าคำนวณได้แต่เอากูรูดหาเรื่องงวดกูมัก53แห้งว่า
โอ้
เพิ่นก็เลยมาเว้าเห็นบอกเพิ่นเว้ากับประเทืองอยู่ว่าเพิ่นได้มาได้เพิ่นซื้อแล้ว
แม่น
ก็ซื้ออีหลี
ซื้อหลายแล้วครับอ๋อยนี่53นี่หลายใบแห้ง
บัดนี้ป้าอ้อยยายอ้อยเพิ่นก็มาฝันเอ้าเฮาคือได้เลขคือกันแต่ว่าว่างหันก็ได้คือกันว่างหันไปเอาอยู่อันอยู่ปูสารวันอยู่ปูอันพญางูไฟเนาะ
ครับ
ที่นางน้อยอันพาป้าไปเซ็นหัวหมูนี่
ครับ
ป้าก็ได้359
35
ตัวเดียว
มันก็เข้าตรงเนาะ
บัดนี้ก็ยายอ้อยเพิ่นก็พาญาติไปนอนโรงพยาบาลเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้
ตัวเดียวกันอีก
คือกันเนี่ยเห็นว่าเว้ากันเอ้ามันคือได้เลขคือกันแท้
ไปบอก
ขนาดว่า
ไปบอกคนอยู่ในนอนโรงพยาบาลซุ่มญาติไปบอกคนป่วยถือกันสนั่นพันเพื่อนครับ
กลับมาจากโรงพยาบาลเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันได้กล้วยฝันเห็นกล้วยหอยเพิ่นปกติหาเก่าซั่น
ครับ
บัดนางน้อยพาป้าไปเซ็นหัวหมูป้าไปกรีดยางเพิ่นหน้า
ครับ
กับบ่เชิงบนดอกเบ้านะพอดีไปพ่อ
ก็เล่นว่าหัวมันซะ
ไปพ่อเจ้าของเพิ่นโตบักไงล้วนควรอยู่ดำปื้อๆอยู่ป้าก็เลยว่าเฮ้ยมาหยังแบบนี้วะย่านตัวบ่มาสองตัวสามตัวมันสิได้กินเราหายแก่โตได้กินหัวหมูบ่ก็เลยว่าถือเบิ่งออกเบิ่งสามตัวสิให้อันสิเลี้ยงหัวหมูเบิ่งป้าเลยว่านะ
ก็เลยได้อีหลี
มันออกมาก็ได้อีหลีแต่มันได้ลอตเตอรี่มันบ่แม่นรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ก็เลยก็บ่ได้เว้าเพิ่นเนาะว่าถือหยังก็เว้าว่าแต่สามตัวสิให้กินก็เลยว่ามัน
จะเป็น
ว่าแต่ถือใบหนึ่งพอดีมันถือสองใบ ก็เลยอู้เหลืออยู่ใบหนึ่งพอได้ซื้อหัวหมูก็เลยบอกพ่อใหญ่แย้มว่าอันไปเก็บดอกไม้บอกปู่อยู่หน้าเนี่ยเด้อบอกเพิ่นนะว่าอันว่าสิเลี้ยงหัวหมูเพิ่นถือเลข
ครับ
มันเหลืออยู่ว่าซั่นดอกไปเห็นอีกว่าได้สองใบนะ
โอ้ที่ประพูดเอาหัวหมูไปเลี้ยงไปไหว้เพิ่นนี่หลังจากได้ถือหวยแล้วแม่นบ่
ถือหวยแล้วก็บ่ได้หัวหมูง่ายก็เลยได้ไปจะจ่อมือไปเลี้ยงได้สองมือสามมือมือสามก็ออก
อ๋อ
แล้วว่าเพิ่นก็ได้เลขมาจากโรงพยาบาลเอ้ามันคือได้คือกันแต่เพิ่นว่า
เอาให้ถามเนี่ยป้างวดนี้สิไปเอามือใดก็
งวดนี้นางน้อยเพิ่นว่าให้ไปหาเพิ่นมื้ออื่น
มื้ออื่นแม่นบ่
เออเพิ่นบอกมามื้อนี้
มื้ออื่นยามมื้อเช้าสิพาไปเอา
บ่โดนดอก
เพราะว่านาคน้อยเพิ่นจะไปยามมื้อเช้าถืกแล้วครับคันไปหา
บางหัน
ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหาไปเลี้ยงเพิ่นจังซี่ไปหาเพิ่นก็คือว่าล่ะไปยามมื้อเช้าถูกต้อง
ก็ว่า
อย่าไปสวย
ก็ว่าได้เว้าเพิ่นไว้กันเพิ่นว่าให้ไปจุดธูปจุดหังให้สู่ศีลให้หยิบขันเบงขึ้นห้านพระสู่ศีลเพิ่นว่ากูสิเรียกทรัพย์ให้เพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่มันมาจุดธูปให้อยู่นี่36ดอก
ครับ
พอดีพ่อใหญ่แล้วก็ไปจุดให้คู่ศีลก็ได้สองศีลมาแล้วเนาะ
ครับ
ปะเตะ
เพราะเพิ่นสิเปิด
เลยได้ว่าไว้รับปากเพิ่นไว้ก็ลองไปอันนี้เพิ่นใหม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ศาลนะ
ครับ เพิ่นอยากได้ศาล
แม่น
โอ้ เอาสามตัวเด้อปู่เอ๋ย บอกลูกบอกหลานบอกเอฟซีเด้อ พอสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
เพิ่นให้สามเทื่อ สามเทื่อละเด้
แต่ว่าส่วนมากนี่คันแม่นเพิ่นว่าอยากได้ศาล เพิ่นมักสิให้โตถืก
ให้ถืก คันเพิ่นว่าอยากได้นี่เอาอีหลีตัว
อยากได้ศาลเนี่ย
บ่กลับเลยได้บางหั่น ได้ 359 ตัวเดียว บ่ได้หลายเด้ มีแต่ของนาคน้อยบ่เห็นในคันได 70 ป้าก็ยังบ่ซื้อเลย
อ๋อ ก็ตามที่เพิ่นให้เนาะ
แม่น เอานำเพิ่นให้เลย ย่ามันใส่ชุดขาวเพิ่นให้
ย่าผ้าขาว ย่าผ้าขาว ปู่ผ้าขาว
บัดนี้เพิ่นยายแหลม ลาวไปจุดธูป ลาวฝันดีเด้
นั่น
ลาวฝันได้ไต่พญานาค เห็นบ่ ลาวบอกเขา
เออ แม่นอยู่คลิปนั่น พอเที่ยงถามลงให้เอฟซีฟังอยู่
ทีเดียว มันอาจสิผ่านไป คือป้าฝันเห็นอันพญานาคไงที่สามหัว มันออก 2 กับ 8 นั่นไหม
เนาะป้าเนาะ
ป้า
แม่นอยู่ งวดนั้นก็ถืก
เพิ่นสามหัว ของป้ามันเพิ่นเดี๋ยวเห็นหัวสามเศียรเนาะ
ครับ
บัดนี้ป้าก็ซื้อลดลงว่าเพิ่นเลื่อยลงมา เห็นบ่ ซื้อ ป้าก็ถืกนะ ถืกมาแต่พุ่น
จักงวดละที่มีโชคนี่
สามงวด
นั่น เห็นบ่ เริ่มมีโชคมา
สามงวด เรื่อยๆ งวดที่สี่บางหันบ่ได้พอบาท ใส่ลูกไปซื้อมัน ซื้อแต่สามตัว ใส่นู่นไปซื้อเราบ่ไปดอก มันอั้นเพิ่นว่า เลขออกมาแม่นทั้งบนทั้งล่าง บางหัน
แต่ว่าก็อาจจะแม่นความแอดมินไอ้เว้าก็ได้เด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นอยากได้ศาล เพิ่นก็จะให้อีหลีเด้อครับท่านผู้ชม
ซื้อไว้ยามมื้อแลง
เฮาก็ต้องถ้าฟังจากปากป้าพูนเนาะ มื้ออื่นพอเที่ยงจะโทรมาหาป้าพูน พอป้าพูนเอามาแล้วก็จะมาบอกคือเก่า
คือมันบ่แม่นให้ป้า
ครับ บ่เป็นหยัง เพราะว่า
มันเป็นของน้อง
กะลางเทื่อมันอาจจะแม่น มันอาจจะแม่นความเพิ่นเว้านั่นล่ะครับ เพิ่นก็บ่อยากให้อึกทึกครึกโครม
คือเจ้าของเพิ่นว่าบ่อยากให้ไปยุ่งในหั้นนะ แต่ว่าลงไปแล้วก็บอกเพิ่นไป เพิ่นบ่ว่า เฮาก็จั่งโทรเอา
ครับ
ให้พี่น้องเอฟซี
ค่ะ
ได้เนาะ
ฟังๆ เอา
แม่น
ค่ะ ขอบคุณป้าพูนนะคะ ที่ให้ตัวเลขดีๆ เด็ดๆ กับเอฟซีทุกท่านนะคะ
เอาเว้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เลขอายุคุณยายหลายปานใดก็ที่ฝันเห็น
อายุคุณยายฝันว่าลาวตายแล้ว 91
91 เนาะโอ้ย
แม่น
มาถืกเลขดังคัก
เสียเนาะ ปีใหม่ปีที่แล้ว
เออ ถืกเลขดังคัก
ค่ะ
91 นี่
53 เนาะค่ะเนาะ เลขป้าพูน
แม่น 53
ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของป้าพูนในงวดนี้นะคะ ก็สรุปให้ฟังง่ายๆ เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขที่ป้าพูนชอบนะคะก็คือ 5335 นะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ความฝันของป้าพูนนะคะ ที่ฝันประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ก็คือ 91 นะคะท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เลขไม่หลายตัวเลยนะคะ เลขน้อยๆ เองนะคะ บ่ได้หลายตัวนะคะ ลองนำไปพิจารณากันเบิ่งเนาะ 91 นะคะ 91 53 35 9119 นะคะ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไผที่มักนะคะ มีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเนาะค่ะเนาะ ไปหาตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาฝากมาให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะเนาะ คลิปหน้านะคะ มีสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ